สวัสดีครับคุณผู้ชม ผม Saman_TechForYou ครับเครื่องที่เห็นอยู่ตรงหน้าท่านก็เป็น Integrated Amp ยี่ห้อ Sansui นะครับก็เป็นเครื่องเสียงแบรนด์ที่มียอดนิยมนะครับมีชื่อเสียงระดับหนึ่ง เรื่องเกรดเรื่องเสียงคุณภาพเขาก็ใช้ได้เลยนะครับไม่แพ้แบรนด์อื่นๆ คลิปนี้ไม่มีอะไรครับก็แค่ผ่าถ่ายคลิปวิดีโอให้ทุกท่านได้ชมชิ้นอุปกรณ์ภายในเกรดประมาณเท่าไหร่คุณผู้ชมบางท่านก็อาจจะยังไม่เคยเห็นนะครับ ซึ่งเป็นชิ้นอุปกรณ์ค่อนข้างเก่าเก่าเลยล่ะเพราะว่าเครื่องนะครับน่าจะมีอายุนานหลายปีแล้วภาค power amp นะก็จะเป็นซ้ายขวาธรรมดานะครับ จะเป็นวงจร โอ ที แอล นะครับ โอ ที แอล คืออะไรนะครับ โอ ที แอล คือมี capacitor coupling ก่อนออกไปลำโพงนะครับออกก่อนออกไปขั้วลำโพงนะ ทุกวันนี้เราก็ใช้จะใช้ power amp แบบ class เอ บี หรือ class D class H ก็ว่ากันไปนะครับทุกวันนี้ ตัวนี้จะเป็น power amp สไตล์รุ่นเก่าก็คือใช้แบบ โอ ที แอล นะ power amp รุ่นใหม่นะครับที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบันก็จะเป็นแบบ โอ ซี แอล โอ ซี แอล คือไม่ต้องไม่ต้องใช้ capacitor coupling นะครับก็คือต่อออกไปเลย capacitor ตัวเขาค่อนข้างจะใหญ่เครื่องรุ่นนี้นะครับ โมเดลนี้ก็ก็ดีหน่อยก็สามารถปรับแรงดันได้นะเครื่องเป็นของญี่ปุ่นนะครับ Sansui เนี่ย ดู resistor ดูสวิตช์เขา ดูแค่ port นะครับ port volume port volume นี่ก็ ใช้ตัวเริ่มเลยตัวใหญ่เลยนะครับดูสิ ถ้าหาซื้อเปลี่ยนนี่ค่อนข้างยากเลยถ้าพังมาถ้าเสียมานะครับพวก rotary switch ก็ ออกสไตล์รุ่นเก่ารุ่นเก่านี่นะ ดูโรตารี่อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็น resistor gain นะครับ gain อัตราอัตราขยายของภาค pre นะก็ ใช้ ใช้สวิตช์โรตารี่ตัวนี้ในการปรับเลือกค่า resistor ประมาณนี้นะครับ ดูดูวงจรภาค amp เขานะ พวกอะไร resistor capacitor นะครับ เกรดอุปกรณ์นี้โหต่างกันกับทุกวันนี้เลยทุกวันนี้ก็จะ made in China ค่อนข้างเยอะนะ ดูนะครับ มีกล่องป้องกัน shield สัญญาณรบกวนนะจริงก็จะมีตัวนี้นะครับมี shield ตัวนี้ป้องกันรบกวนทีหนึ่งนะอันนี้ผมถอดเรื่องก่อน เครื่องตัวนี้นะครับลูกค้าส่งมาซ่อมคืออาการมีเสียงฮัมนะครับเสียงจีคือมาให้แก้ให้หน่อยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ทำใกล้จะเสร็จแล้วนะครับก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอให้คุณผู้ชมได้ดูนะเผื่อท่านก็อาจจะเป็นนักเล่นเครื่องเสียงก็อาจจะสนใจนะครับ หน้าตานะครับหน้าตาข้างหน้านะหน้าตา front panel นะครับแผงด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ยี่ห้อ Sansui นะ Stereophonic นะครับ amplifier solid state นะ น่าจะเป็นโมเดล เอ ยู ตองห้านะครับห้าห้าเห็นไหมครับ ตัวนี้ที่ผมว่าสวิตช์โรตารี่ตัวนี้คือเลือก resistor gain อัตราขยาย gain นะ gain preamp นะครับ ก็จะเป็น tape head ก็จะเป็นพวกเทปคาสเซ็ตแต่ก่อนนะ ที่เทปคาสเซ็ตที่ไม่มีภาค pre นะครับ คือเป็นแบบ อ่านแผ่นเทปออกมาทีเดียวเลย จะมี phono นะครับ พวกพวกพวกเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะ phono หนึ่ง phono สอง auxiliary นะครับ พวกนี้ เนี่ยก็พวก aux หนึ่งพวกสองนะครับ aux หนึ่งก็เป็นไมค์ด้วย มีการแยกปรับ นะครับ ปรับเบสแหลม ออกมาข้างละตัวเลย ฝั่งละตัวแล้วครับ ไม่ใช่แกนเดียวกันประมาณนี้เลย นะก็จะมี headphone แล้วก็เลือก speaker เอา นะครับอันนี้ให้ front ดูข้างหน้า ก็คลาสสิกคลาสสิกนะสไตล์รุ่นเก่าๆ เป็น แผงเป็นอลูมิเนียมนะครับ ดู capacitor ที่เขาใช้นะครับ อันนี้ก็เป็นทรานซิสเตอร์นะครับเนี่ย ออกแบบรุ่นโบราณโบราณก็หาค่อนข้างยากนะครับ เบอร์พวกนี้ น่าจะเลิกผลิตเลิกจำหน่ายแล้วนะ เดี๋ยวมาดูข้างล่างกันครับ ดูสัดส่วนข้างล่างกัน นะข้างล่างก็จะเป็นสไตล์นี้นะครับ แผ่น พี ซี บี แทบจะไม่ได้เคลือบนะครับ แผ่น พี ซี บี เหมือนเรากัดแผ่น พี ซี บี เล่นสมัยเรียนเลยครับเนี่ย เป็น พี ซี บี เพียวๆเลย คล้ายๆเหมือนกับเราใช้น้ำยากัดเอาประมาณนี้เลยนะครับ ดูอะไร เครื่องเสียงออกโบราณโบราณนี้จะใช้ชิ้นส่วนอะไรอุปกรณ์ค่อนข้างตัวใหญ่นะครับ ความทนทานก็เลยสูงกว่า เครื่องเสียงทุกวันนี้ ทุกวันนี้ใช้เป็นแบบชิปเล็กๆนะครับ ค่าอัตราการทนวัตต์ก็น้อยลงก็ทำให้เสียหายง่ายๆนะ เครื่องก็เสียง่ายนะครับทุกวันนี้ อันนี้ก็เป็นไดโอด rectify นะครับ ตัวแบนอย่างนี้เคยเห็นไหม ปกติเราจะเห็นเป็นตัวเป็นแท่งยาวๆใช่ไหมครับ หม้อแปลงเขา ดู resistor ก็เกรด Audio นะครับเนี่ย Audio เกรดเลยเนี่ยทรานซิสเตอร์เบอร์เดียวกันนะครับ ไม่มี อันนี้น่าจะเป็นชนิด เอ็น พี เอ็น เลยไม่มี พี เอ็น พี นะ เพราะว่า ตามหลักการของ Power Amp วงจร โอ ที แอล ก็เป็นใช้ทรานซิสเตอร์เบอร์เดียวนะ ไม่ต้องมาเป็นแบบ N เอ็น พี เอ็น พี เอ็น พี นะครับ ใช้ชนิดเดียวเลย เนี่ยก็ capacitor ตัวนี้ก็เป็นตัว coupling สัญญาณเสียงออกไปทางลำโพงนะ นี่ก็เป็นวงจรภาค pre นะครับ pre นี้ก็จะมี pre phono pre อะไรนะ pre พวก tape head อะไรอย่างเงี้ยก็สัญญาณรบกวนก็เกิดจากตัวนี้นะครับตอนนี้ผมซ่อมแล้ว นะอุปกรณ์ที่ผมเปลี่ยนก็มีประมาณนี้ ก็จะมีทรานซิสเตอร์ภาค pre นะครับแล้วก็พวก โลนะโลพวก capacitor นะ ตรงตรงภาค pre เนี่ยโลออกนะครับ capacitor ก็ใช้ยี่ห้อไม่ธรรมดานะครับเดลน่านะพวกดิจิตอร์ เครื่องเขามีอายุอานามการใช้งานหลายปีก็ต้อง พวกนี้ก็ซีก็ต้องแห้งไปธรรมดานะครับเปลี่ยนให้เขา การเปลี่ยนก็เปลี่ยนผมก็เปลี่ยนยี่ห้อดีๆหน่อยคือยี่ห้ออีไลท์นะ ไม่ไม่ใช่เอลน่าเหมือนเดิมนะครับเป็นอีไลท์ เกรดก็คุณภาพพออยู่นะ พวกทรานซิสเตอร์ก็ใช้แบบ low noise นะครับ เพราะว่าเขาเป็น pre phono นะพวกนี้ ไม่ใช่ใช้ทรานซิสเตอร์ธรรมดานะครับ ถ้าทรานซิสเตอร์ธรรมดาก็สัญญาณรบกวนก็จะสูงก็จะทำให้เกิดเสียงจี่เสียงฮัมได้ง่ายนะ เราต้องใช้ทรานซิสเตอร์ที่เป็น low noise คือสัญญาณรบกวนต่ำนะครับทรานซิสเตอร์ที่จะมาทำภาค pre นี้ได้คือต้องมีอัตราขยายสูงนะ พวกไอ้ เอช เอส เอฟ นี้ก็ต้องสูงนะมีอัตราขยายสูงแล้วก็สัญญาณรบกวนต่ำ มีสอง สอง สองข้อที่สำคัญนะครับ เห็นไหมครับเครื่องจะฮัมได้ง่ายนะ นะครับเกิดเกิดเสียงฮัมได้ง่าย ขอไม่ให้มีเสียงเสียงแทรกครับปกติจะรักแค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 กนะ หลังแคกแคกมีเสียงสัญญาณรบกวนออกมาเป็นช่วงเป็นช่วงนะครับถ้าดังอย่างนี้ไม่เป็นไรเพราะว่าเราถ้าเราอันนี้ยังไม่ได้เสียบสัญญาณไง กราวเขายังไม่ครบวงจรนะครับอันนี้คือหายแล้วถ้าเราจับนี่ปกติถ้าจับนี้ก็จะมีเสียงแจ๊ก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 ออกมา ก็คือทรานซิสเตอร์ เนี่ย เสื่อมสภาพแล้วผมเปลี่ยนใหม่แล้วอันนี้ก็หายหายนะครับเนี่ย นี่ผมก็จะได้ยินเสียงซ่าธรรมดา ธรรมดาครับเขามีเกณฑ์อัตราขยายสูง แล้วก็จะได้ยินประมาณนี้ จะได้ยินเสียงซ่า ซ่าหน่อยนะอันนี้ฝั่งซ้ายนะครับ พอมาฝั่งขวา อันนี้ผมย้ายลำโพงแบบนี้นะครับ เห็นไหม มันจะได้ยินเสียงซ่าๆก็หายไปเรียบร้อยนะครับ มาตอนแรกก็เสียงมีเสียงแคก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 นี่แหละ นี่ครับ เสียงเหมือนประมาณว่ามีคนเปิด วิทยุข้างๆเบาๆได้ยินเสียงวิทยุแทรกเข้ามาเบาๆประมาณนี้นะครับอันนี้หายแล้ว หายเป็นปิดทิ้ง ก็จบนะครับงานซ่อมนี้ก็ปิดปิดปิดจ็อบงานนะ นะ ก็ให้ให้ท่านเห็นอุปกรณ์ภายในของเขา จากข้างหลังก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ขั้วต่อลำโพงเป็น Integrate Amp นะครับ ใช้แรงดันไฟ ห้าสิบหกสิบ โวลต์ก็น่าจะประมาณ สามสิบ วัตต์นะ ข้างละ สามสิบ วัตต์ คิดว่าประมาณนี้ครับ เสียงแบบฟังฟังนิ่มๆ ฟังเบาๆ สบายๆ เสียงดีนะ อุปกรณ์เขาใช้เกจ ดูดูทรานซิสเตอร์ เขาใช้เกจ ไม่ธรรมดา นะครับ ดูแค่ ทรานซิสเตอร์อย่างนี้ก็ หายากนะครับเนี่ย ตัวถังยังไงนะ ปกติเราก็เจอแค่ตัวถังแบบนี้ ใช่ไหม เราจะเจอตัวถังแบบนี้ ยื่นแบบนี้เลยนะครับ เครื่องเสียง Audio Grade ประมาณระดับ hi end นะครับ ดู ทรานซิสเตอร์ อันนี้น่าจะผ่านมือหมอมาบ้างแล้วเห็นลักษณะเปลี่ยนฟิวส์นะครับ ดูไดโอด เป็นอุปกรณ์ค่อนข้างโบราณเลยเหรอครับ โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรครับ แค่ ให้เห็นนะครับ ถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้เห็นอุปกรณ์ชิ้นโบราณนะว่าเป็นยังไง เพราะคนรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เคยเห็นนะครับ อะไรชิ้นอุปกรณ์โบราณพวกนี้นะครับก็ ไว้เจอกันนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เทคโนโลยีเก่าเทคโนโลยีใหม่ก็จะนำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูเรื่อยๆ ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ